กลับเข้าสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับกระแสดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเรานะครับอีกไม่กี่วันแล้วนะครับงานใหญ่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกหนึ่งงานก็คืองานแห่ผ้าห่มพระธาตุและศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเขาท่าเพชรประจำปี 2568 นะครับ
ค่ะ
ปีนี้มีกำหนดการผันพืชบ้างนะครับกิจกรรมมีไรกันบ้างเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากคุณสุนันทาณสุวรรณครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสำนักวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีมารวมจับกระแสใต้ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกันสักนิดหนึ่งสำหรับงานแห่ผ้าห่มพระธาตุและธรรมชาติเขาท่าเพชรเนี่ยมันเป็นผันพืชครับท่านผอ
อืม
ค่ะสำหรับงานแห่ผ้าห่มพระศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเขาท่าเพชรนะคะถึงปี
ครับ
68 นี้นะคะเป็นครั้งที่ 15 ค่ะ
15เร็วนะ
ค่ะถึงครั้งแรกเนี่ยเราได้เริ่มในปีพ.ศ.
ค่ะ
2553 ค่ะวัตถุประสงค์หลักๆก็คือให้ชาวสุราษฎร์ธานีได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งที่เป็นที่เคารพนับถือส่วนรวมจิตใจของชาวสุราษฎร์นะคะและก็เป็นเพื่อ
อืม
การส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวนะคะทางวัฒนธรรมในและก็เข้าท่าเพชรให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ อืม อ
อืมืทีนี้พอพูดถึงพระธาตุศรีสุราษฎร์ของเราค่ะท่านผอมีความโดดเด่นพันธุ์พืชมัง
ม
ค่ะในบรรดาพระธาตุทั่วทางประเทศไทยนะคะเราจะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทรงระฆังคว่
ครับ อ
อืม
ำค่ะ
ื ม
แต่ว่าพระธาตุศรีสุราษฎร์เนี่ยก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นทรง
ครับ
เส้าสูงนะคะซึ่งแบ่งเป็นสองช่วง
อืม
ช่วงที่ต่อกับท่านเลยเนี่ยก็จะเป็นแปดเหลี่ยมนะคะ
ครับ
ต่อจากในส่วนของแปดเหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็นทรงเส้าอโศกซึ่งและก็มี
อืม
ที่บรรจุพระธาตุอยู่บนยอดบนสุดนะคะ
อืม
ซึ่งร่วมกันในองค์พระธาตุเนี่ย เราจะเรียกกันว่าเป็นทรงลำเทียนนะคะเป็นทรงต้นเทียน
ทงลำเทียน
อืม
อ๋อ
ค่ะซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยค่ะ
อื
อืมนะครับ
มรูปทรงนั่นเองอะนะคะ
สร้างมันนานหรือยังกันนี่แต่ว่าต้อง
พ.
ช่วง
ศ. 2500 ค่ะ
500 500ประเด็น 98 ปีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อืม
ซึ่งเดิมที่เนี่ยสร้างโดยเอกชนนะคะซึ่งเห็นความสำคัญขององค์พระธาตุที่
ครับ
ค่ะ
และก็ได้รวมเงินกันสร้างนะคะและก็มี
อืม
การบูรณะครั้งล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะมีการแห่งานครั้งแรกก็คือเราบูรณะในปี 2553 นะคะและก็ได้จัดงานเป็นครั้งแรกค่ะ
อ๋อ อ๋อคืออาจจะทิ้งไว้นานไม่ได้บูรณะนะ
อืม
ค่ะ
อืม
สำรวจได้พอปี53เนี่ยจะนานนี้ขึ้นมาเพื่อนำรายได้บูรณะ
ค่ะ
อ่า
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วก็แน่นอนว่านอกจากที่จะมีการแห่พาห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์กันแล้วก็ยังมีการบวงสรวงศาลหลักเมืองการอันนี้แยกเป็นซ่องส่วนเนาะส่วน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยในการบวงสรวงค่ะมีความสำคัญผันปรื้อมาคะท่านผอ
อืม
คือพิธีบวงสรวงนะคะมันก็เป็น
ค่ะ
ครับ
พิธีกรรมนะคะซึ่งผนวกระหว่างศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์ซึ่งมีกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ
อืม ครับ
โดยความเชื่อก็คือ เป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมืองนะคะเพื่อที่จะ
อืม
ค่ะ
ให้การ ดำเนินงานไรก็ตามที่เรา
ครับ
วางเอาไว้นะคะเป็นบรรลุวัตถุประสงค์และก็ เป็นสิริมงคลค่ะ
ครับ
อืมก็เมื่อที่บอกมีงานซ่องวันเนาะมีการ
อ๋อ
ค่ะ
บวงสรวงมีวัน
26ยุคของช่วง
แห่พาทีนี้กำหนดกิจกรรมในแต่ละวันค่ะเป็นผันพรื้มั้งคะพ่อ
อ่า ครับ
ค่ะ2วันนะคะ 26ถึง27เนี่ย
ค่ะ
วันที่26ก็จะประกอบด้วยพิธีบวงสรวงกับพิธีสมโภชผ้าห่มพระธาตุนะคะซึ่ง
อืม
7โมงเช้านะคะจะเป็นพิธีบวงสรวงที่ศาลหลักเมือง
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะและก็10โมงจะเป็นพิธีบวงสรวงที่องค์พระธาตุศรีสุราษฎร์บนเขาท่าเพชร
อ๋อค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะเวลา19 นาฬิกาช่วงหัวค่ำเนี่ยจะมีการแสดงแสงสีเสียงนะคะของ โรงเรียนต่างๆและก็โรงเรียนในสังกัดอบจ.นะคะซึ่ง ความอลังการก็จะมีให้ท่านได้ชมเกี่ยวกับประวัติของพระธาตุศรีสุราษฎร์นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
และก็ 20 นาฬิกาค่ะจะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชผ้าห่มพระธาตุค่ะ
อืม
อืมภาพพื้นนี้หน่อยก่อนหน้านี้ก็เปิดโอกาสให้คนทางสุราษฎร์มีส่วนร่วม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันที่ 17 นะคะเราจะรับลงทะเบียนผ้าห่มพระธาตุนะคะจากทุก
ค่ะ
อืม
อืม
ที่ทุกหน่วยงานเนี่ยในเวลาเที่ยงที่ศาลหลักเมืองค่ะแล้วก็มีพิธีปล่อยขบวนในเวลา 13:19 น.ค่ะ
คือตอนนี้อยู่ทุกอำเภอแล้ว
อืม
อยู่ทุกอำเภอแล้วค่ะแล้วก็หน่วย
ค่ะ
อ๋อ
งานต่างๆก็อีกประมาณ80กว่าหน่วยค่ะปีนี้
โอ
คือพี่น้องที่เล่อยู่อยากจะไปลงชื่อเนี่ยก็ยังไปได้ที่อำเภอ
้
ไปได้ค่ะ
อาจจะไม่ได้มานะแต่อยากจะ
ค่ะ
ไปลงชื่อบนผ้าไว้
ไปลงชื่อบนผ้าที่อำเภอหรือว่าจะมาร่วมพิธีสมโภชในวันที่ 26 ก็ได้นะคะถ้าไม่สะดวกที่จะเดินในวันที่
อืม ค่ะ
27
แต่
27นี่
ผ้าต้องมาถึงวันไหนนะครับนี่ผ้า
26 ค่ะ
26นี้ผ้าจะมาถึง
26 ตอนเย็นก็จะมาถึงแล้วค่ะ
อืถึง 27นี่เราเริ่มเดินตั้งแต่กี่โมงนะคะ
อืม
13:19 น.ค่ะ
อ่าช่วงบ่าย
ลงไป
ค่ะเริ่มเดินช่วงบ่ายแล้วก็ขึ้นที่เข้าท่าเพชรแล้วก็จะไปมีพิธีห่มผ้าตอนเวลา
อืม
17:30 น.ค่ะ
อื
อืมนะครับ
มค่ะ
อ่ะการแต่งกายของคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเหรอครับท่านพ่อ
โดยปกตินะคะเราก็จะเห็นกันว่างานแห่ผ้าห่มพระธาตุเนี่ย
อืม
ทุกคนจะใส่สีขาวแต่สำหรับปีนี้นะคะก็เชิญชวนเหมือนกันค่ะใส่สีขาวใส่สีนวลหรือถ้าท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกที่จะใส่สีขาวจริงๆอะค่ะท่านใส่สีอะไรก็ได้ค่ะก็ให้
อืม
อืม
เป็นชุดสุภาพค่ะ
เป็นชุดสุภาพ
อืม
ค่ะ
ก็มารวมกิจกรรมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
รายการเมื่อที่สาวางานที่เป็นงานใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะคะมี
ครับ
ค่ะ
หน่วยงานไหนที่มาเข้าร่วมมาช่วยกันมั่ง
ค่ะหน่วยงานหลักเลยนะคะที่สนับสนุนเรื่องของงบประมาณนี่ก็จะ
ค่ะ
ครับ
เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
อืม
ในเรื่องของพื้นที่ก็จะเป็นเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะเป็นคณะสงฆ์
อืม
มีหน่วยงานราชการทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
มีในเรื่องของภาคเอกชนก็ได้แก่หอการค้าห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะร้านค้าแล้วก็
ครับ
อืม
ประชาชนค่ะแล้วก็อำเภอทุกอำเภอเลยค่ะที่ได้สนับสนุนในการจัดงานเนี่ยเป็นอย่างดีต่อเนื่องมาตลอด15ปีเลยค่ะ
อืม15 ปีแล้วนะครับ
อืม
หลายคนจะถามเรื่องการจัดการจราจรนี่ในวันให้ผ้าต่อวันที่27ครับ
อืม
ค่ะก็จะเป็น ปิดซีกเดียวนะคะเริ่ม
อ๋อ
ค่ะ
ที่จากศาลหลักเมืองนะคะออกจากศาลหลักเมือง
ครับ
ตรงมายังสี่แยกโรงเรียนสุราษฎร์พิทยานะคะแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงยาวไปเลยค่ะผ่านสี่แยกการุณสี่แยกแสงเพชรผ่านสี่แยกบางใหญ่นะคะแล้วก็
ครับ อืม
ไปเริ่มตั้งขบวนให้เป็นระเบียบอีกครั้งหนึ่งก็คือที่ตีนเข้าเลยค่ะแล้วก็เดินขึ้นเข้าเลย
อืม
อ
ที่ตีนืเข้าเลยตรง
ม
ค่ะ
นั้นนะคะ
ตรงนั้นจะมีลานอยู่นะจะมี
อืม
ตอนนี้ก็จะ
ไม่ได้เป็นที่เอกชน
ลานเป็นที่เอกชนปีนี้ไม่ว่างค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ค่ะก็จะไม่มีที่รองรับนะคะก็จะเป็นเฉพาะด้านริมถนนกับบริเวณทางขึ้นอย่างเดียว
อืม
อืม
และก็จะมีจุดให้บริการรถนะคะสำหรับผู้สูงอายุ
อืม
ครับครับ
หรือว่า ท่านที่สุขภาพไม่ดีนะคะ
อืม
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 จาก คลินิกเวชกรรมค่ะมุทิตาจิต
อืม
จะมีเป็นรถตุ๊กๆนะคะจาก
อ๋อ ครับ
อืม
ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อันนี้ส่งขึ้นไปบนเขาเลย
อืม
ส่งขึ้นไปบนเขาเลยค่ะ
อ๋อสำหรับผู้สูงอายุที่อยากจะขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ไปรวมพิธีนะครับ
ค่ะแต่ว่าที่นี่ตลอดเส้นทางค่ะนั้นผอมีการดูแลในเรื่องนี้ไหมคะบางทีบางท่านก็อยากจะรวมเดินเป็นระยะระยะอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะผู้สูง ก็จะมีเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะอาจจะมี
อืม
อ๋อ
ของมูลนิธิกุศลศรัทธานะคะที่ให้ความอนุเคราะห์ที่จะดูแล
อืม อืม
ผู้ที่เข้าเดินร่วมขบวนเป็นประจำ
อ่า
อืม
ทุกปีนะคะ
ครับ
และก็ในระหว่างทางก็จะมี
ค่ะ
จุดบริการเรื่องของน้ำดื่มค่ะเรื่องของน้ำดื่มอาหารว่างประมาณ
อืม
ครับ
นี้ค่ะ
ค่ะเห็นว่าปีนี้บนเข้าถ่ายแพทนี่จะมีการแสดงด้วยไหมคะ
อ่า
ทุกปีค่ะเริ่ม3ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ
อืม
อ๋อค่ะ
เราจะมี รำบวงสรวงพระธาตุค่ะ
ครับ
อ๋อ
ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากท่านทธงชัยสารอักษรนะคะอดีตวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ท่านได้แต่งเพลง
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะเป็นเพลงประจำในการสักการะพระธาตุศรีสุราษฎร์นะคะ
อืม
อ๋อ
และก็ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องอ้นเพชรจรัสแสงนะคะซัม
ครับ
ดนตรีและก็ขับร้องไว้ให้ค่ะ
อ๋อมีเพลงประกอบด้วยนะครับอ่ะ
ค่ะ
อืม
กิจกรรมที่ในปีที่ผ่านมาผันพืชบ้างครับท่านพ่อครับ
ก็ในปีที่ผ่านมาผู้ร่วมเดินขบวนค่อนข้างน้อยนะคะแต่
อ๋อ
อืม
ว่า คนขึ้นไปห่มผ้าบนพระธาตุก็ยังหน้าแน่นค่ะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นนะคะแต่สำหรับในปีนี้เนี่ยได้มีการรณรงค์ว่าเราอยากจะยกระดับงานให้ยิ่งใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
อืม
ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศมากขึ้นก็เลยกำหนดให้มีการเดินแค่จุดเดียวค่ะเริ่มจาก
อืม
อ๋อ
ศาลหลักเมืองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งระยะทางจากศาลหลักเมืองถึงองค์พระธาตุก็ประมาณ
อ๋อ
6.8 กิโลเมตรค่ะ
อืมค่ะแต่ว่านั่นแรกก็ต้องประเมินนิดนึงเพราะว่าเราเดินกันช่วงบ่ายค่ะนั้นพ่ออาจจะอากาศไม่ดูพอผันป
อ๋อโอเค อืม
ค่
รือ
ครับ
ะ
ทีนี้คนที่จะเข้ารั้วมันต้องเตรียมตัวผันปรือพ่อออยคำแนะนำสักนิดค่ะ
ที่สำคัญเลยนะคะก็อยากให้เป็นเสื้อแขนยาวนะคะมีหมวกหรือมีปลอก
อืม
อืมอืมครับ
แขนนะคะ
ค่ะ
และก็แม้ว่าจะมีน้ำดื่มบริการตลอดทางแต่หากท่านมีโรคประจำตัวก็อยากให้พกติดตัวไปด้วยนะคะ
อืม
อืม
หรือว่าบางทีแบบผู้สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวให้มีผู้ติดตามเป็นญาติญาติได้ไปสักคนก็ดี
ค่ะ
ครับ
นะ
ได้มีลูกหลานไปด้วยก็ยิ่งดีเลยค่ะ
อืม
อืม
ถือว่าให้ลูกหลานได้มีโอกาสได้ไปรวมสืบสานประเพณีซึมซับประเพณีของสำคัญของสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ
ซึมซับนะ ครับขึ้นในบนนั้นแล้วน้องจะภาษาที่รู้ร้าแล้วก็บอกเลยธรรมชาติเขาทาเพชรด้วยได้ยินได้บ้างครับท่านพ่อ
ค่ะ
ค่ะขึ้นบนนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือ360องศาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยค่ะ
อืม
ค่ะ อืมมีความสวยงาม
บรรยากาศ
ค่ะ
นะ
จะเป็นวิวทิวทัศน์ที่
อ่า
อืม
ในเมืองอะค่ะปกติเราจะมีพระธาตุอยู่กลางเมืองอยู่
ครับ
ค่ะ
บนเขาซึ่งขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะซึมซับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
อืม
อืมนะครับ
งานนี้นอกจากที่จะเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามของเราแล้วค่ะผอแน่นอนว่าคนที่ขึ้นมาเนี่ยถือว่าได้เป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวกันตรงมุมนี้ผันพรือมั้งคะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลสื่อออนไลน์
เออ
อืมครับ
นะคะมาแรงในทุกเทศกาลในทุกมุมมองเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ
อืม
อืม
ค่ะก็อยากจะให้มาเที่ยวแล้วก็ช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์เชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเยอะๆค่ะ
ครับ
อืม
ผมย้อนกลับไปเรื่องความสำคัญนั้นนิดนึงนะครับเราเลือกวันที่26 27ทำไมต้องเลือกสองวันนี้ครับ
ค่ะวันที่26วันที่27เนี่ยดั้งเดิมนะคะพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรนะคะ
อืม
ก็คือ ในหลวงรัชกาลที่9
ครับ
ค่ะ
และพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะเคยเสด็จมาสักการะนะคะในโอกาสที่พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จมาประพาสภาคใต้นะคะ
อืม
ซึ่งท่านได้ขึ้นไปสักการะพระบรมธาตุศรีสุราษฎร์เนี่ยในวันที่27 มีนาคมค่ะ
อ๋อ
อืม
2502
อ๋อผ่านมา66ปีแล้ว
ค่ะเรา
อืม
อ๋อ
ก็เลยถือโอกาสเป็นวันที่ 27 ของทุกปีนะคะเป็นวันที่เราจะห่มผ้าพระธาตุแต่
ค่ะ
อืม
เราจะมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นล่วงหน้า1วันก็คือวันสมโภชผ้าห่มพระธาตุคือวันที่ 26 ค่ะ
ครับพอ26นี่สาวผมก็ประทับที่ริมแม่น้ำตาปีด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เลยเลือกวันนั้นด้วย
ค่ะ
นะครับอ๋อ
อืมอันนี้ก็คือเป็นที่มานะ
แต่ ครับแต่ก็บอกบนนั้นก็มีต้นไม้ที่พระองค์ทรงปลูกด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีค่ะ จันจะอาจจะปลูกต้นเขียมนะคะแล้วก็มีของต้นพะ
อืม
อืม
ยอมที่สมเด็จพระเทพเคยเสด็จมาสักการะแล้วก็ปลูกเอาไว้ด้วยค่ะ
อืม อยู่ไกลๆ
อยู่
อืม
ศาลหลักเมืองไหมครับเอ้ย
ไกลๆบริเวณรอบซ่านเลยค่ะร
อ๋อ
รอพระธาตุ
อบ
พระประธาน
เลย
พระธาตุรอบองค์พระธาตุค่ะ
เลย ที่สุราษฎร์เลยนะครับ
อืม
ข้อความรู้นิดนึงครับท่านผอกับเรื่องของผ้าพระบฏหรือผ้าประธานเนี่ยมันมีในพุทธประวัติหรือว่าผันพืชบ้างครับ
ค่ะตามพุทธประวัตินะคะก็คือการห่มผ้าพระธาตุเนี่ยเดิมเนี่ย มันจะเป็นภาพวาดค่ะภาพที่ประชาชนเนี่ยรวมกันวาดลงบนพื้นผ้านะคะแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็เอาไปห่มพระธาตุเป็นการสักการะ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นภาพพุทธประวัติปางต่างๆประสูติตรัสรู้ปรินิพพานประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยประเทศที่ไหนอะ
ก็เริ่มต้นที่ประเทศอินเดียค่ะ
อินเดียเลย
อืม
ประเทศอินเดียแล้วก็จะมี
อ๋อ ไปหุ้มเจดีย์ที่อินเดีย
ค่ะ แล้วก็จะมี
อ๋อ
เข้ามาบ้านเราค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งของเราเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากมหาลัยราชภัฏจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งได้วาดภาพลงบนผ้าพระบฏนะคะซึ่งผ้าพระบฏที่จะ
อืม ครับ
อ๋อ
ใช้ในปีนี้เนี่ยเราใช้มา3 ปีแล้วค่ะซึ่งมีความงดงามค่ะมีความสวยงามค่ะ
อืม คือพระวบดนี่ไม่ใช่จีวรใช่ไหมครับไม่ใช่
ไม่ใช้ค่ะ
ค่ะ
ในเคโรอินที่เรื่องคือจีวร
ที่ผ้าสีเรื่องเนี่ยมันจะเราเห็นเหมือนกับจีวรพระใช่ไหมคะแต่ตัวพระบฏจริงๆก็คือมาจากผ้าสีขาวค่ะมาจากสี
ครับ พระที่เข้า
อ๋อ
ขาวเป็นผ้าดิบดั้งเดิมจะก็เป็นผ้าดิบที่ก็เอาต่างคนเดิมที่เลยคืออาจจะต่างคนต่างวัดแล้วก็เอามาต่อกันเพื่อที่เอาเป็นผ้าห่ม
อ๋อ อืม
ครับ
เป็นผ้าห่มพระธาตุแต่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ผ้าเนี่ยมันมีค่ายเป็นมวลมันมี
อืม
อืม
วิวัฒนาการมากขึ้นก็เลยมีการวาดให้ต่อเนื่องได้
ค่ะ
ครับ
ในพื้นเดียวโดยไม่ต้องต่อ
ค่ะ
ความเชื่อว่าพันธุ์อะไร
ก็เพื่อเป็นความสิริมงคลเลยค่ะได้
เป็นสิริมงคล
อืม
ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
เลยค่ะ
อย่างเช่นผมเห็นที่วัดพระธาตุนครที่ธรรมราชเขาก็ทำกันเหมือนกัน
เราอืม
ค่ะส่วนใหญ่ถูกพระธาตุเลยค่ะตอนนี้ก็จะมีเรื่องของพระบทที่เป็นผ้าห่มพระธาตุ
อืม อืม นะครับนะอ่ะ
อืมค่ะ
นี่ยังย้ำกันอีกที่นะครับเรื่องการลงชื่อนะครับยังลงชื่อได้ถึงวันไหนผันพรื้ครับ
เออ
ก็ลงชื่อได้ตลอดค่ะถ้าที่อำเภอนะคะ
ครับ
ที่อำเภอหรือว่าส่วนราชการอื่นนะคะก็จะประมาณวันที่26นะคะซึ่งวันที่26ช่วงเย็นเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราจะเอาผ้าห่มพระธาตุมารวมกันที่
ครับ
อืม
ศาลหลักเมืองสุราษฎร์นะคะก่อน
จะรวบรวมแล้วเนาะ
ครับ 26 นี้
ค่ะเพื่อที่จะเข้า
อืม
แล้วนะ
พิธีสมโภชในช่วงเวลาเย็นค่ะ
อ่า เพราะในวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะครับในภาพพระบทก็ไปกันได้ที่อำเภอหรือที่หน่วยงานที่
อืม
ตั้งอยู่ตั้งภาพพระบท
อ่าค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้มีคิดหนึ่งนะในเรื่องของมูลนิธิรักพระธาตุศรีสุราษฎร์เนี่ยค่ะมูลนิธิ
ท่านครับ เรื่องของ ครับ
ค่ะ
นี้ทำหน้าที่อะไรอะคะ
มูลนิธินี้นะคะก็มีหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาพระธาตุศรีสุราษฎร์ให้
อ๋อ
อืม
คงอยู่ในสภาพเดิม
ครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ
อืม
ซึ่ง นอกจากเราจะเชิญชวนทำบุญในช่วงที่เรามี ประเพณีนี้นะคะ
ครับ
ท่านก็จะสามารถที่จะ สมทบค่ามูลนิธิได้นะคะโดยบัญชีพัฒนาพระธาตุศรีสุราษฎร์นะคะเป็น
อ่า
อืม
ธนาคารกรุงไทยนะคะ
ค่ะ
เลขที่บัญชี
ครับ
ค่ะ
980 712 9001 ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นมูลนิธิเลยนะครับนะ
อืม
ค่ะเป็นมูลนิธิค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าหลังจะมีมูลนิธิเนี่ยตอนนี้เนี่ยประธานช่วยมากเลยนะครับในการบูรณะ
ได้รับการดูแล
ค่ะ
กันถูก
กันตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวเราก็ต้องดูแลให้มีความพร้อม
อืม
อืม
เพื่อจะรับนักท่องเที่ยวตลอดเวลาค่ะ
คนก็ขึ้นไปสักการะกันมากตอนนี้เข้าตาเป็นการพัฒนานะเป็นเรื่องท่องเที่ยวสำคัญเลยนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะมากันที่ย้ำกันอีกทีหนึ่งน้องยิ่งออม
อ่ะให้ได้ย้ำวันเวลากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นแล้วก็พร้อมกับเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มาร่วมกิจกรรมค่ะท่านผอ
อืม
ค่ะในวันที่ 26 ถึง 27 มีนาคมนี้นะคะก็อยากให้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะและก็จังหวัดใกล้เคียงทุกท่านได้มารวมกัน สักการะพระธาตุศรีสุราษฎร์นะคะ พระธาตุสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งตั้งอยู่ในใจกลางเมืองค่ะ
ครับ
ในวันที่ 26 นะคะจะมีพิธีบวงสรวงนะคะช่วงเช้า 7 โมงที่ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็ 10 โมงที่บริเวณพระธาตุศรีสุราษฎร์นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีพิธีสมโภชผ้าห่มพระธาตุนะคะในเวลา 20 นาฬิกานะคะซึ่งก่อนเวลาที่จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะจะมีในเรื่องของ การแสดงทางศิลปะและวัฒนธรรมในเวลา 19 นาฬิกานะคะส่วนวันที่ 27 นะคะก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะได้มารวม ขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุนะคะซึ่งจะเดินออกจากบริเวณศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะในเวลา 13:19 น.และก็จะมีพิธีห่มผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์นะคะในเวลา 17:30 น.ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านมารวมกันเยอะๆนะคะ
ค ครับเอาละครับก็เชิญนะครับในสัปดาห์นี้แล้วนะครับนะ
อืม
ค่ะ
ไม่กี่วันแล้วนะครับต่อเช้าต่อเรือนี้เราก็ไปให้พระอุปถากกันแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผอ.สุนันทาณสุวรรณครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสำนักวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาให้ข้อมูลดีๆนะครับกับกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ท่านผอ.ครับ
ะ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนี้กันด้วยนะคะรายการทางแมทนี้ก็คือรายการแหลงข่าวชาวใต้วันนี้นะคะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะเราทั้ง3คนและก็ทีมงาน
ครับ
NBT ภาคใต้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ